วันแรกของการแจกลายเซ็นของนักแสดงช่อง สาม ที่เซ็นลงในปฏิทินปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ล่าสุดค่ะนำทีมโดย สามคู่รักหวาน ณเดชน์คุกิมิยะ ญาญ่าอุรัสยา หมากปริญ และคิมเบอร์ลี่ รวมถึงหนุ่มหล่อเจมมา และสาวสวยพายรินรดา และรวมไปถึงนักแสดงร่วมช่องอีกคือ ริว วชิรวิทย์ มีนพีรวิทย์ อแมนดา และก็อูกิติพล เรียกว่าสวยหล่อน่ารักทุกคน โดยล่าสุดเพจข่าวบันเทิงช่อง สาม หรือเพจสีสันบันเทิง ได้เผยบรรยากาศมาฝากแฟนๆ พร้อมกับลงแคปชั่นบอกว่า เดย์หนึ่ง เซ็นปฏิทินช่อง สาม หวานมากค่ะ เรียกว่าแฟนๆ คอมเมนต์กันรัวๆละค่ะ ชื่นชมความสวยหล่อน่ารักของทีมนักแสดงช่อง สาม และขณะเดียวกันลุงแอดก็เก็บบรรยากาศการเซ็นปฏิทินของทีมนักแสดงช่อง สาม ในส่วนของพายรินรดาและเจมมามาฝากแฟนๆอีกด้วยล่ะ
เนี่ยเห็นไหม นี่ไงข้อดี
ก็ก็ดูก่อนรอบนึงพอดูดูแบบมีโฆษณาแล้วก็เลยไปดูแบบไม่มีโฆษณาอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
เออแล้วก็ลองเปรียบเทียบดู
ตามร้านใช่ฮะ
ตามนั้นนะตามนั้นนะโอเคปฏิทินมา
ครับผม
เออ
แล้วเดี๋ยวเซ็นต่อได้เลยค่ะ
มาเนี่ยนะฮะย้ำอีกรอบไม่มีน้ำขายนะฮะไม่มีน้ำขายตรงนี้นะฮะ
อะไรลูก
อันนี้เป็นในส่วนของโฆษณาหรือเปล่าคะเออ
ใช่ เออนะอ้าวแต่จริงๆมันยังมีอีกหนึ่งคนที่ยังไม่ได้พูดคุยเลย
ใช่เพราะเราข้ามไปข้ามมาไม่ถึงนาทีแต่ว่าตอนนี้ไหนไหนดูกิจการของเขาซิเป็นยังไง
เออ นะ ตอนนี้โอ้โหเขาก็แน่นอยู่เหมือนกันนะ
เออกิจการของเขา
ลูกค้าก็แน่นอยู่เหมือนกันนะเขาก็ยังเซ็น
ให้ ให้เขาหมดล็อตนี้ก่อน
อ่ะได้เลยเดี๋ยวเราค่อยคุย
ให้เขาหมดล็อตนี้แล้วเดี๋ยว
หายเมื่อยยัง
กับเขา
แต่ว่ายาย่าเตรียมส่งล็อตต่อไปอยู่ไม่รู้
ไปต่อค่ะให้สมกับ
อ่า
จะขุดล็อตไหนยาก
ที่ทุกคนมารอวันนี้
เออ
อ๋อของ
อ๋อ
เนี่ย
ยาย่าบอก
พายเขาทำลายเซ็นมาเพื่อครั้งนี้เลยนะ
เอโอ้
เปลี่ยนเลยใช่ไหม
ลายเซ็นแค่นิดเดียว
เป็นเดียว
อ่า
เราต้องทำการขายให้ได้
ขอขอดูลายเซ็นพายหน่อยอ่
เออ
ให้ได้แบบดี
า
ครับ
อ่า
ที่สุด
เมื่อปีที่แล้วลายเซ็นยาวมาก
เออแต่ทำไมเซ็นคล้ายๆเจมส์อ่ะ
เออ
เออก็เลยแบบว่า
เออจริงด้วยเนาะ
เหนื่อยหน่อยแล้วมันก็ช้า
มีประสบการณ์แล้ว
แบบว่าไป
มีประสบการณ์แล้ว
ไง
มันบังเอิญ
นี่
ไปดูของเจมส์เป็นต้นแบบหรือเปล่า
หนูเซ็นก่อน
ไม่เซ็นก่อนเพราะอยู่มาอยู่มาก่อน
ยาวเหมือนเดิมเดิม
อ๋อ
เจมส์เซ็นอย่างนี้มาเกือบสิบปีแล้วนะ
เออเออแสดงว่า
ตั้งแต่วันแรกก็เซ็นอย่างนี้ครับ
เออระหว่างนี้เราเซ็นไปด้วยนะ
แสดงว่าหนูก๊อปเขาใช่ไหม
ไม่ไม่มันมันเป็นสไตล์
ไม่เขาเรียกว่าใจมันตรงกัน
ขอบคุณครับ
อ่า
นะน้องริวนะเออนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นการเซ็นเราภาพเราอยู่ในเดือนไหนครับน้องริว ลองดูซิ
ดูเดือนธันวาครับ
โอ้
พี่กัฟแล้วก็ของคุณยาย่าครับ
นี่
ของพายเดือนอะไรอะครับ
สวยมาก
เออกุมภาค่ะ
มันก็ต้องหวานหวานวาเลนไทน์นิดนึง
เขาเขา
ดูทุกคนน่ารักมาก
เออ แล้วของ เจ เอ็ม เอ เดือนอะไรอะครับ
เดือนธันวาใช่ไหมเดือนธันวาใช่ไหม
มีนาครับ
มีนามันต้องร้อนแรงหน่อยป่ะหรือว่ายังไงครับ
ร้อนไหมฮะ
ร้อนไหมอื้อหือ
ร้อนครับร้อน
ร้อน
ร้อนแบบคูล
เดือนหนาเดือนหนาว
แล้วตอนเนี้ยผมร้อนครับ
มันหน้าหนาวแล้วเพราะว่าต้องแบบอิงอุ่นกันต้องกอดกันนิดนึง
หนูว่าหนูทำคุณภาพได้ดีมากเลยตอนนี้
เออ
ดี
ๆเออ
ทำสุเซนสวยทุกอันเลยครับ
เออ
เออตอนนี้ คุณยาย่าอยู่ตรงกลางเลยกับรูปนี้
ให้กำลังใจสุดๆ
ขอทิ้งไมค์ไว้ที่ยาย่าไว้ตลอดเวลา
เออเพราะเขาที่เขามีเวลาเขาเซ็นได้แล้วเขาก็คุยกับเราไปได้ด้วย
โอเคแล้วตอนนี้นะคะขอเรียกหมายเลขยี่สิบหกถึงห้าสิบค่ะเชิญมาได้เลยค่ะ
มาเลยมาเลย